มันไม่สามารถ control ได้ว่า ให้รางนี้ รางแรกเนี่ยน้ำไหลไปเท่าไหร่ รางสองรางสามรางสี่รางห้าเนี่ยให้น้ำ ก็ สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้เหมือนเดิมครับผม จะมาแชร์ปัญหา เกี่ยวกับการทำรางปลูกผักไฮโดรครับผม ซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแชร์ ปัญหา ของการทำรางปลูกผักไฮโดรของผมนะครับผมอ่า ที่ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือ ชุดรางปลูกผักไฮโดรชุดแรกครับผมที่ผมได้ทำการสร้างขึ้นมา โดยใช้ความรู้ที่ผมมีณตอนนั้นครับผมอ่า หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับผม นี่ จะมี ถังเก็บน้ำครับผม ก็จะมีปั๊มเนี่ยครับถังเก็บน้ำแล้วก็จะมีปั๊ม ปั๊มน้ำมา ปั๊มน้ำมา มาจากนี้ครับแล้วก็ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่ แล้วก็ออกออกไปครับผมโดยไม่มีวาล์วเลยนะผม โดยไม่มีวาล์ว ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วน้ำก็จะไหล จาก ตรงนี้ไปครับผมไหลไป ไหลไป มาถึงตรงนี้อันนี้ก็ไม่มีวาล์วเหมือนกันนะผม แล้วก็ไหลมา ลงตรงนี้มีวาล์วบล็อกน้ำนะผมแล้วก็ไหล กลับไปที่ถังใช่ไหมผม ทีนี้ถ้าถ้าใครกำลังดีไซน์ แบบแบบของผมอยู่นะผม กำลังดีไซน์แบบที่ผมทำอยู่ครับผม ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่ามันดีหรือว่ามันไม่ดียังไงครับผมอ่า อย่างแรกเลยครับผมที่มันไม่ดีนะผม มันไม่สามารถ control ได้ว่าให้รางนี้ รางแรกเนี่ยน้ำไหลไปเท่าไหร่ รางสองรางสามรางสี่รางห้าเนี่ยให้น้ำไหลไปปริมาณเท่าไหร่ไม่สามารถควบคุมได้ครับผม น้ำมันก็จะไหลไป ตามท่อที่มันไหลไปง่ายที่สุดครับผม ซึ่งส่วนใหญ่ครับผมเวลามันน้ำมันมันขึ้นมามันวิ่งมันก็จะวิ่งตรงไปครับผม แล้วก็จะไปไหลท่อสุดท้ายท่อไกลสุด เยอะสุดครับผมที่เหลือก็ลดหลั่นกันไปครับผม อืมแต่ว่ามันก็ไหลทุกท่อนะ แต่ว่าเราจะควบคุมมันไม่ได้ครับผมว่าให้ท่อนี้ไหลเยอะไหลน้อยเราจะควบคุมไม่ได้ครับผม อ่า อันนี้คือปัญหาที่หนึ่งนะปัญหาที่สอง ถ้าเราล้างครับผม อันนี้มันเป็นท่อกลมผมท่อกลมผมตัดนะครับผมผมตัดเพื่อให้มันล้างง่าย เนี่ยผมตัดออกเนี่ย เพื่อให้มันล้างง่ายคลิปที่แล้วผมแชร์ไปแล้วผมวิธีการ ไอ ตัดแล้วก็ตัดไปทำไม อันนี้ผมแชร์แล้วสามารถไปย้อนดูคลิปได้ครับผมอ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับผม อันนี้คือที่ผมล้างแล้วนะผม ทุกคนจะเห็นว่ามันสะอาดมากเลยผม แทบจะไม่มีสกปรกเลยใช่ไหมครับนี่ สะอาดมาก นี่เห็นไหมครับ เหมือนท่อใหม่เพิ่งใช้งานมาเลย ทีนี้ถ้าเรา ถ้าเราดีไซน์แบบนี้นะผม ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือเวลาเราล้างครับผม เวลาเราล้างใช่ไหมครับ เวลาเราล้างเราก็จะมีแปรงตัวหนึ่งถูกไหมครับผม แปรง นี่ เราก็จะมีแปรงตัวนี้ถูกไหมครับผม เราก็จะ ถูไปใช่ไหมครับ ถูไป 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 อันนี้มันก็ง่ายใช่ไหมครับนี่ ถูไป สกปรกตรงไหนก็ถู ถูไปครับผม ถูไป มันก็ง่ายใช่ไหมผม ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงไหนครับผม ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับผม เวลาเราถู เวลาเราทำความสะอาดแล้วเราจะล้าง พวกคราบสกปรกมันออก มัน ล้างยากมากครับผม ซึ่งผมบอกไปคลิปก่อนหน้านี้ละ วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ฟังอีกรอบนึงครับผม มันล้างยากยังไงครับผม สมมุตินะครับผม เราต้องการล้าง ล้างรางเนี้ย ล้างรางเนี้ย เราทำไงครับผม เราฉีดน้ำใช่ไหมผม สายยาง เราฉีดน้ำไปครับผม ฉีดน้ำไปใช่ไหมครับ ฉีดน้ำ น้ำก็จะไหล ไหลแบบไหลไปจากนี่ ไหลไหลไหลไป ไหลไป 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 ไหลไปใช่ไหมครับผม มาถึงตรงนี้ มันก็ออกซ้ายออกขวาไปใช่ไหมผม ออกซ้ายออกขวา เราต้องการให้มันลงตรงนี้ถูกไหมครับผม อ่า หรือเราต้องการให้มันลงตรงนู้นก็ได้ สมมติว่าฝั่งนี้เป็นหัวเราก็ฉีดไล่มาใช่ไหม เราต้องการให้มันลงตรงนี้ แล้วก็ทิ้งไปใช่ไหมผม สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรผม เวลาเราฉีดไปปุ๊บ ฉีดไป แล้วมันออกซ้ายไม่เป็นไรครับผม มันออกก็คือทิ้งไป แต่มันออกมานี่ มันออกมานี่ แล้วมันก็ไหลย้อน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 มานี่ ย้อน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 มานี่ แล้วกลับมาเส้นเดิม แล้วกลับมาเส้นเดิมมันก็สกปรกเหมือนเดิม มันก็ไม่สะอาดขึ้นเลย เพราะมันไหลย้อนกลับมา พอเราล้างท่อที่สองมันก็เหมือนกันครับผม สมมติเราล้างท่อแรกสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราล้างเข้าท่อที่สองเราก็ล้างมาเดิม เราก็ ไล่น้ำไปให้สิ่งสกปรกมันออกไปครับผม มันจะออก มาถึงนี่มันก็จะออกมานี่ถูกไหมครับผม มันก็กลับมา รางแรกเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ไปรางที่สาม รางแรกมันก็จะสกปรกเหมือนเดิมครับผม มันก็จะไม่สะอาดสักที คุณจะล้างยังไงมันก็ไม่สะอาดสักทีนะผม อ่า ถ้าคุณอยากให้มันสะอาด คุณล้างรางแรกครับผม เพราะคุณฉีดน้ำมาใช่ไหม เราฉีดน้ำมาเนี่ย เราฉีดน้ำมาเนี่ยผม ฉีดมา ปึ๊บ โอ้ย เราล้างเราล้างรางแรกใช่ไหมผมเราฉีดน้ำมาเนี่ยผมฉีดน้ำไป ฉีดน้ำไป ไล่ไปใช่ไหมผมถ้าเราอยากล้างให้สะอาดเราฉีดน้ำไปน้ำก็จะไหลไหลไหลไปใช่ไหม เสร็จแล้ว ให้เราทำการ อุด เอาฟองน้ำหรืออะไรก็ได้ผม มาอุดรูนี้ไว้ เนี่ยอุดตรงนี้ไม่ให้ไม่ให้น้ำมันไปทางทางขวานะผม อุดไว้ น้ำก็จะไหลมาทางนี้ อ่า จนกว่าอุดไว้จนกว่าฉีดจนกว่าสะอาดนะผมพอ พอล้างล้างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมผม พอล้างนี้เสร็จแล้วให้เราเอาฟองน้ำ มาอุดตรงนี้ไว้ อันนี้คือวิธีแก้นะผมสำหรับคนที่ดีไซน์มาเรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วจะล้างวิธีแก้นะผม หรือไม่ถ้าใครอยากดีไซน์ใหม่ก็ดีไซน์ใหม่ไปเลยผมแต่ถ้าใครไม่อยากดีไซน์ใหม่แล้วอยากแก้ให้มันล้างง่ายผมเอาฟองน้ำมาอุดไม่ให้น้ำมันย้อนกลับมานี่ครับผม อุดตรงนี้ อุดหนึ่งที่นะผม แล้วก็อุดตรงนี้อีกหนึ่งที่เพราะฉะนั้นแล้วรางที่สองจะต้องอุดสองที่นะผมอุดหนึ่งอุดสองอุดสองที่ เสร็จแล้วเราก็ทำการล้าง ล้างล้างไปฉีดน้ำไล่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 ไปใช่ไหมไล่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 ไป ไล่ไปไล่ไปไล่ไป มาถึงตรงนี้ น้ำ ตรงนี้เราอุดไปแล้วใช่ไหมผมมันก็จะไปนี่ไม่ได้ มันก็จะมาทางนี้ทางเดียว มันจะมานี่ก็ไม่ได้เพราะเราอุดตรงนี้ไว้ เอาฟองน้ำอุดตรงนี้ไว้ มันก็จะไหลลงตรงนี้ พอรางที่สองเสร็จ รางที่สามครับผม เราก็ เอาฟองน้ำตรงนี้ออกมาอุดตรงนี้ แทน แล้วก็อุดตรงนี้ไว้อ่า เพราะฉะนั้นแล้วรางที่สามจะต้องอุดสามที่นะผม ตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองแล้วก็บล็อกตรงนี้สาม เราก็ล้างเหมือนเดิมครับผม ไล่น้ำมาไล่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 มา มาถึงตรงนี้ มันไปนี้ไม่ได้มันก็จะมานี่มันมานี่ไม่ได้เพราะเราอุดไว้มันก็จะมานี่มันมานี่ไม่ได้เพราะเราอุดไว้มันก็จะออกมานี่ครับผมอ่า รางสุดท้ายรางที่สี่ครับผมรางที่สี่ก็เหมือนเดิมครับผม อุดหนึ่งอุดสองอุดสาม อุดสี่ครับผม อุดสี่ที่ แล้วก็ไล่น้ำเหมือนเดิมครับผม ส่วนรางที่ห้า ก็อุดสี่ที่เหมือนกันครับผมรางที่ห้าก็อุดหนึ่งอุดสองอุดสามอุดสี่ แล้วก็ไล่ไปครับผมอันนี้คือวิธีแก้ถ้าใคร ดีไซน์แบบนี้ แล้ว ไม่อยากเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ครับผมต้องการล้างแบบนี้คุณต้องทำแบบนี้นะผมถ้าไม่ทำแบบนี้ รับรองว่าล้างไปชั่วโมงก็ไม่สะอาดนะผมเปลืองน้ำด้วยเปลืองแรงด้วยอ่า อันนี้คือข้อเสียของการทำ ทำรางแบบนี้ครับผมอ่า ถ้าใครอยากแก้ใช่ไหมอยากแก้ใช่ไหมอยากแก้ให้มัน ง่ายขึ้น ก็ต้องเป็นแบบนี้ อันนี้ผมแก้แล้วนะผม นี่ ผมก็ทำการแยกตัดแยกมันออกครับผมนี่ ตัดแยกมันออก เป็นของใครของมัน เหมือนที่ผมเคยบอกไป พอล้างท่อแรกมันก็ อิสระเลยใช่ไหมผมอิสระเลยไม่ต้องไปเกี่ยวกับใครครับผมนี่ นี่ ก็มีปัญหา อันนี้ก็จะล้างง่ายครับผม อันนี้ที่ผม modify ปรับปรุงใหม่นะผม นี่ เพื่อให้มันล้างง่าย เห็นไหมครับ เปิดฝาได้นะ นี่ เปิดฝาได้ ง่ายต่อการล้าง ก็ประมาณนี้นะผม มาแชร์ ให้ ฟังเท่านี้ครับผม ประสบการณ์ครับผม ในการ ทำรางปลูกผักมา ทำผิดมาก็เยอะครับผม ทำถูกก็ นิดเดียว ส่วนมากทำผิดครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมผิดพลาด ผมก็จะมาแชร์ให้กับทุกๆคน ได้ฟังครับผม เพราะว่าไม่อยากให้ทุกๆคน ผิดพลาดเหมือนที่ผมเคยผิดพลาดมา เพราะว่ามันผิดพลาดมันต้องแลกด้วยแรง กำลังทรัพย์ แล้วก็เวลาที่เราต้องเสียไปครับผม เพราะฉะนั้นแล้วไม่อยากให้ทุกคน เสียเวลาเสียเงิน แล้วก็เหนื่อยเปล่าครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าใครชอบหรือว่าถูกใจ สิ่งที่ผมนำเสนอก็คอมเมนต์บอกบอกได้ผมว่าคุณ ชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้อย่างไร อ่า เป็นกำลังใจให้กับกับผมเหมือนเดิมนะผม ตรงนี้ก็หน้าฝนนะผมหญ้าก็จะรกหน่อย ยังไม่ได้ตัดเลยนะผมเครื่องตัดหญ้าก็ก็พังไปครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับฟาร์มสุขของเราครับผมผม ก็จะมีอะไรก็จะมาแชร์ให้กับทุกคนได้รับฟังรับชมอีก อยู่เรื่อยๆครับผมยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ